อู้กับข้าวหลายอย่าง
แซ่บอยู่ที่ตัว
กว่า
ก้อยบาง อาจารย์กับปุ่นมาใส่กลางเนี่ย
มีทั้งก้อยทั้งต้มปลาลาบปลาตอง
กินเราบ่ต้มบาง
พูนก้อยเนื้อก้อยขมๆพี่น้องเอ้ย
ต้มปลาคอใหญ่
ต้มปลาคอใหญ่
มึงบ่หารกิน
ลาบหนูลาบหนูลาบหนู
ไปทางนั้นแน่ได้อย่าง
เคยกินบ่ลาบหนูได้นี่พี่น้อง
กินบ่น่ะก้อยงัวก็คือบ่กิน
ลาบหนูเด้อนี่เด้อก้อยงัว
ก้อยงัวกินดู
อันนี้ก็ต้มหนู
กินได้บ่
ต้มขี้เพี้ยหนู เจ้าเฮ็ดหยังนี่
ขัวลาบปลาตองกาย
โอ้ยขัวลาบปลาตองว่าซั่นพี่น้อง
มันลาบดิบเราก็เลยเอามาขัวสุกค่ะผู้อยากดิบ
สำหรับคนที่บ่
กิน
กินดิบเนาะ
แม่น
เอาดีแล้วดีแล้ว อันนี้แม่นหยังนี่ต้มปลาบ่
ต้มปลา
โอ้ย
ปลาใหญ่
เหลือแต่หัวบาด
ใส่มดแดง
หม้อว่าแม่นบักใหญ่เลยว่าแม่นหม้อวัด โอ้โหยต้มฮ้อนๆสดฮ้อนๆอ่ะเลี้ยงทีมงานครับผมมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีผู้เฒ่าผู้แก่ยายอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วจ้ะ
ก็จัดไปเลยไอ้แนวใส่น้ำแข็งในแก้วแหม
บ่
อิ่มแม่นหยังเนาะบัดนี้เนาะ
มาเด้อครับ
ว่าไดสั่งติ๊ก
มานี่
มาหยังล่ะ
ดอกอันนี้มันบ่ได้น้ำเขานี่
ฮะเป็นคนหูผู้ดีเนาะนี่เนาะเป็นคนหูผู้ดีดีว่ะ
เป๊ปซี่นี่ละ
<laughs> เอาจัดไป
เอามากินแล้วบ่เขา
อิ่มแล้วเด้
มาเด้อครับพี่น้อง
ยายสวัสดีครับผม
ดี
เฮ็ดหยังเต็มปากเต็มคำอยู่เนี่ยพัว
กินผักกับอันลาบปลาตองบางด้วยหัวบางก้อยบาง
โอ้ ยลาบหนูลาบหนู
หลายเมนูแห้ง
พูนโอ้ยเมียลาบหนู
ปลาตองไก่นี่
ก้อยขมหลายโต๊ะเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้หลายโต๊ะขนาดเลย เอ้าว่าได้คุณแผน
สวัสดีครับผม
อุ้ย <laughs> คุณแผนหวัดดีพุ่นเพิ่นนั่งลูกพี่ลูกน้องเพิ่นนั่งเฮี้ยงกันพุ่นเด้พี่น้องว่าจอนหน่อยซอยแตบๆว่าไดครับผม
ตอนบ่ได้ตัดผม
เบิดฤดูเกี่ยวเขาวยังค้อมหนายว่าสิไปเกี่ยวเขาเว้ยลูกพี่กับลูกน้องเพิ่น
แก้มมาพร้อม
ว่ามีหอดต้มปลา
แก้ม
มาใหม่ๆสิครับพี่ดอก
สดทำยังไงแน่เจ้คนสวยเพิ่นโอ้ยอันเขาไปนั่งใกล้ๆกันเนี่ยเดี๋ยวสิเฮ็ดขึ้นหน้าปกนี่แหมติ๊กขึ้นหน้าปกเลยเด้ติ๊ก <laughs> พุ่น
ข้ามบักใหญ่เด้อ
สดจันได้ยินน้ำเนาะ โอ้
ผักกระแซ่บ
ก้อยบางนี่แหละ
ผักกระแซ่บจับผักอะไรเก็บมาสดๆเลยครับนี่
ผัก
เก็บมาสดออกจาก
ฟาร์มเลย
จากสวนนี่แหละ
บ่
ใกล้ๆนะสวน
ฟาร์มนะฟาร์มนะ
เพราะจากสวนนี่แหละใกล้ๆบ้านนี่แหละ
<laughs> ผักกาดน้อยวะ
ผักกาดน้อยกำลังปล่อยกำลังปล่อย
อย่าว่าผักออกมาจากฟาร์มเด้
<laughs>
ผักออกมาจากฟาร์มแล้ว
ผักกระแบกแซ่บ
โอ้ย ผัก